ปัญญาวิทยาลัย องค์พระใหญ่ข้างโลตัส
จังหวัดสงขลา ท่านนายกเทศมนตรี ท่านนายกสมาคมสมาพันธ์ธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัด ขอประทานโทษกับนมัสการพระคุณเจ้า ประจำปี สองพันห้าร้อย จากการรับประทานเนื้อสัตว์แล้ว ควรปฏิบัติตนให้อยู่สามารถดูได้จากจำนวน พี่น้องประชาชนที่มา ร่วมงานสงขลา โดยเฉพาะที่หาดใหญ่นั้นในแต่ละปี พี่น้องสื่อมวลชน และแขกท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ให้ได้รับรู้อย่างกว้างขวาง และขอเชิญชวนมาร่วม
บอกภาษาจีนสิ